สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำผักดองสามรสที่ใช้ทานกับขนมจีนแบบทางภาคใต้นะคะ มาเริ่มจากการทำน้ำดองกันเลยค่ะ โดยใช้น้ำส้มสายชู 1 ถ้วย น้ำตาล 7 ส่วน 8 ถ้วย เกลือ 2 ช้อนชาครึ่งค่ะ จากนั้นก็คนให้เกลือและน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็นำไปต้มไฟอ่อนๆค่ะ พอน้ำเดือดก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมผักที่จะใช้ในการดองกันเลยค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดผักทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มขูดมะละกอกันเลยค่ะ โดยมะละกอที่จะนำมาใช้ดองควรเลือกที่แก่จัดหรือถ้าหามๆจะยิ่งดีค่ะ เพราะผักดองจะมีสีสันที่สวยขึ้น แล้วก็น่าทานขึ้นด้วยค่ะ โดยใช้ที่ขูดมะละกอนะคะ ขูดมะละกอให้เป็นเส้นบางๆ แล้วก็ไม่ยาวมากค่ะ จะใช้มะละกอที่ขูดแล้วจำนวน 2 ถ้วยค่ะ ต่อมาก็ใช้ที่ขูดแครอทให้เป็นเส้นบางๆ แล้วก็ไม่ยาวมากค่ะ ขูดปริมาณ 1 ถ้วยค่ะ แครอทจะช่วยให้ผักดองสามรสของเรามีสีสันน่าทานขึ้นเยอะเลยค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมถั่วงอกค่ะ โดยเด็ดหางถั่วงอกออกนะคะ เพื่อให้น่าทานขึ้นค่ะ จะใช้ถั่วงอก 2 ถ้วยนะคะ ต่อมาเราก็มาหั่นแตงกวากันค่ะ โดยตัดหัวท้ายออกนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ จากนั้นก็หั่นแตงกวาไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปค่ะ แตงกวาที่ใช้ควรเป็นแตงกวาอ่อนนะคะ ใช้แตงกวาที่หั่นแล้วปริมาณ 2 ถ้วยค่ะ ต่อมาก็มาหั่นหอมแดงปริมาณ 1 ใน 8 ถ้วยค่ะ ต่อด้วยหั่นพริก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดลดปริมาณพริกลงนะคะ เมื่อเตรียมผักพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาทำผักดองสามรสกันเลยค่ะ โดยนำผักทุกอย่างมาใส่ในชามผสมค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำน้ำดองที่เย็นสนิทแล้ว ราดลงไปในชามผสมค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เมื่อครบ 12 ชั่วโมง นำมากลับพลิกด้านค่ะ และนำไปเก็บในตู้เย็นต่ออีก 12 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาทานได้เลยค่ะ นอกจากทานกับขนมจีนแล้วยังทานกับของทอดหรืออาหารรสจัดๆได้ด้วยค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ หวังว่าจะชอบเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ